ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับสัญลักษณ์เท่ากับ แต่รู้ไหมครับว่าเรามีสัญลักษณ์เท่ากับอีกอันหนึ่งที่เท่ากับมากกว่าเท่ากับปกติ ตามหลักการแล้วสัญลักษณ์เท่ากับแบบนี้ เราจะใช้แค่สำหรับสมการที่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอาจจะไม่ได้เท่ากันตลอด อย่างเช่น ถ้าผมเขียนสมการ x บวก1เท่ากับ0สองฝั่งของสมการนี้อาจจะเท่ากันก็ได้ถ้า x เท่ากับลบ1แต่มันก็ไม่ได้เท่ากันตลอด อย่างเช่น ถ้า x เท่ากับ2หรือ 3 หรือ 4 หรือ 5 แต่ว่าสัญลักษณ์ที่มี 3 เส้นแบบนี้ เราจะใช้ตอนที่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของสมการมันเท่ากันตลอด หรือว่าเราใช้คำว่า identical อย่างเช่น สมการนี้ a บวก b กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก 2ab บวก b กำลัง2ตามหลักการแล้วเราควรจะเขียนสมการนี้ด้วยเครื่องหมายเท่ากับที่มี 3 เส้น ถ้าเราเห็นเครื่องหมายเท่ากับที่มี 2 เส้น มันแปลว่าอันนี้มันเป็นสมการที่เราสามารถแก้ได้ แต่เครื่องหมายเท่ากับที่มี 3 เส้น แค่หมายความว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันเหมือนกัน เราจะไม่พยายามแก้สมการประเภทนี้ เพราะมันแค่บอกว่า 2 ฝั่งนี้มันเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ว่า เราจะใช้สัญลักษณ์เท่ากับที่มี 3 เส้นในที่ที่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าใครไม่มีอะไรทำก็ลองกลับไปดูนะครับว่าตัวเองใช้สัญลักษณ์เท่ากับที่ถูกต้องหรือเปล่า